วัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาส่องถึงคนโสดนะคะ จะมาดูซิว่าคนโสดเป็นยังไงบ้าง จะมีใครมาชอบมาจีบคุณหรือเปล่า และคนที่เข้ามาเนี้ยจะเป็นคนดี หรือว่ารักเราแบบจริงจังจริงใจด้วยหรือเปล่านั่นเอง สำหรับท่านที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวดูให้ด้วยนะว่าคนนี้เป็นยังไง จะคบกันได้แบบนานๆยาวๆไหมนะคะ ส่วนในช่วงท้ายคลิปก็จะมีในเรื่องราวทั่วๆไปนะคะ โชคลาภการงานการเงินและก็สุขภาพด้วยนั่นเองนะคะ สำหรับราศีเมถุนนะ จะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ การแบ่งวันที่ก็เป็นการแบ่งแบบสายตะวันตกนะ ซึ่งไม่ตรงกับของไทยนะ ก็คือรับชมของช่องไหนก็ยึดตามหลักของช่องนั้นนะ การเปิดพลังงานของไพ่นะคะ ก็เป็นแบบรวมเท่านั้น ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ต้องชมเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์หรือว่าเพื่อความบันเทิงก็ได้ด้วยนะคะ ลัคนาราศีดูได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในเรื่องของคนโสดก่อนเลยนะคะ คนโสด อืม ไพ่เก้าดาบนะคะ เป็นความเครียด ความวิตกกังวลนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ ส่วนตัวก็มีด้วยนั่นเองนะคะ เรื่อง เรื่องการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ย ทำให้คุณ เอ่อ มีความจิตตก มีความคิดมากนะคะ ซึ่ง เอ่อ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ที่ทำให้คุณไม่ค่อย อ่า กระตือรือร้นในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นักนะคะ มีคนมาจีบคุณแหละนะคะ มาชอบคุณมาจีบคุณ แต่ทีเนี้ยนะคะ เอ่อ มีไพ่ The Devil ตามมาด้วย แล้วก็ไพ่ เก้าถ้วยนะคะ ระวังคนนี้เขาเป็นคนที่ เอ่อ เจ้าชู้นะคะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าคุยหลายคนนั่นเองนะคะ ไม่ได้จริงใจสักเท่าไหร่นักนะ ชาวราศีเมถุนคุยได้นะ คุยเป็นเพื่อนกันได้นะคะ มีอะไรปรึกษาหารือกันได้ ปรึกษาเรื่องงานได้ แต่ว่าอย่าเพิ่ง ตัดสินใจในเรื่องของการคบหานะคะ หรือว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเร็วไป เพราะว่าเขายังมีความลับกับคุณอยู่นั่นเองนะคะ ขวัญกลัวกลัวเหลือเกินว่าเขาจะมีแฟนอยู่แล้ว เพราะว่ามีไพ่ควีนขึ้นมาอยู่ใบหนึ่งนะคะ น่าจะมีคนอื่นที่ไม่ใช่คุณคนเดียวทำนองนั้น คนที่เข้ามาจีบคุณนะคะ หรือในบางกรณีนะ คุณอาจจะรู้แล้ว แล้วคุณก็พยายามที่จะปฏิเสธเขาก็มีด้วยนะคะ พยายามที่จะไม่สนใจไม่มองเขา คุณจะ เอ่อ ไม่รู้ว่าจะ บอกปัดยังไงก็มีด้วย เป็นความลำบากใจอึดอัดใจนะคะ แล้วก็ไม่ได้ชอบเขาสักเท่าไหร่ก็มีด้วยนั่นเองนะคะ อ่า สำหรับท่านที่กำลังคุยกันนะคะ สถานะไม่ชัดเจนมาดูซิว่าจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่านี้ไหมนะคะ คิงดาบ คิงถือดาบ อืม The Hermit ก็ เอ่อ มีชาวราศีกัน มีราศีมังกรนะคะ ไพ่ราศีขึ้นมาประมาณนี้ คือ จะเงียบมาก จะนิ่งมาก ไม่พัฒนาเลย แล้วก็คุยกันไม่ค่อยเข้าใจด้วย สำหรับท่านที่สถานะไม่ชัดเจนนะ ดูนิ่งดูเงียบเหลือเกิน แต่ก็ยังได้คุยกันบ้างนะคะ พอประคับประคองไปกันได้ คุยกันแบบว่าไม่ได้คาดหวังทำนองนั้น ถึงแม้ว่าคุณจะอยากให้พัฒนามากสักแค่ไหน แต่ก็ไปไม่ได้นะคะ มีความติดขัด เขาเหมือนกับว่าดูนิ่งๆเนาะ หรือว่าคุณนิ่งก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าไม่ได้ถูกใจสักเท่าไหร่อ่ะ ยังไม่ใช่คนที่ใช่ ยังไม่ใช่คนที่โดน ทำนองนั้น เขาดูนิ่งมากเลยอะค่ะ ดูไม่กระตือรือร้น เฉยชาเย็นชามากๆเลยนะคะ ซึ่งถึงแม้ว่าคุณจะถามหาความชัดเจน ถึงแม้ว่าจะถามหาความรู้สึกกับเขา คุณก็จะไม่ได้คำตอบ เขาจะเงียบใส่คุณทำนองนั้นนะคะ เพราะว่าตัวของเขาเองก็ยังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนนะคะ ทั้งคนโสดที่มีคนเข้ามาจีบคุณก็ระวังในเรื่องของคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของ เขายังไม่ได้จริงใจกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ท่านที่สถานะไม่ชัดเจนเนี่ยก็จะยังไม่ชัดเจนต่อไปนั่นเองนะคะ มีความคลุมเครือ มีความอึมครึม หรือไม่ก็เป็นการ เงียบกันไปเลยก็มีสำหรับในบางท่านนะคะ ระวังนะ ระวังคนเจ้าชู้มากๆนะคะ ดูดีๆก่อน รักทางไกลเป็นยังไงบ้าง หมายความว่าคุณคุยกับคนที่อยู่ไกลๆนะคะ เป็นยังไง คู่ที่คุยกันจาก เอ่อ ทางไกลนะคะ ช่วงเนี้ยเหมือนกับว่า เป็นเหมือนกัน เป็นเหมือนกับพลังงานหลักเลยนะคะ คู่รักทางไกลเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันนะคะ คุยกันได้นะคะ ทักทายกันได้ แต่จะถ้าจะถามหาความชัดเจนก็ยังไม่มี การที่ เอ่อ ชาวราศีเมถุนคุณอาจจะเคยเจ็บมาช้ำมานะคะ คุณก็กลัวว่าเขาจะเข้ามาหลอกลวงคุณ เข้ามาโก โกหก หรือว่าเข้ามาทำให้คุณเจ็บอีกครั้งหนึ่ง เป็นการคุยแบบระมัดระวังตัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดนะคะ เวลานี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เนาะ ไม่ใช่เวลาที่จะเจอคนที่จริงใจด้วยนั่นเอง ส่วนใน เอ่อ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเดือนหน้าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนมกราคมก็จะอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่มีอะไรพัฒนา แล้วก็ สำหรับท่านที่เขาไปชอบเขาล่ะ มาดูซิ ไปแอบชอบคนอื่นเขาเนี่ยนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณบ้าง อย่าเพิ่งไปเปิดใจกับเขานะคะ แอบชอบต่อไปในเดือนมกราคมเนี่ย แอบมองต่อไปนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไปพูดหรือว่า ไปเปิดเผยความในใจกับเขาเนี่ย เขาอาจจะ ตื่นแล้วก็กลัวคุณไปเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หนีคุณไปเลยก็มีด้วยประมาณนั้นนะคะ กลัวว่าเขาจะไม่คุยกับคุณด้วย กลัวว่าเขาจะไม่ชอบคุณนะสิ หรือว่าเขาอาจจะตกใจก็ได้นะคะ ประมาณนั้นแอบชอบต่อไปนะ ยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะไปเปิดเผยความในใจกับเขา หรือว่ายังไม่ใช่เวลาที่คุณจะไปบุกจีบเขานั่นเองนะคะ ณ เวลานี้เดือนมกราคมนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของ เอ่อ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพนะคะ ความเครียดก็ยังเกิดขึ้นอยู่กับชาวราศีเมถุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวใจแล้วก็เรื่องส่วนตัวก็ เครียดพอกันนะคะ เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างแลดูบั่นทอนไปหมดเลย ภาระหน้าที่การรับผิดชอบของคุณมีความหนักแล้วก็เหนื่อยเหลือเกินด้วย เงินที่คุณ เหมือนกับว่ามีความจำเป็นที่จะต้องใช้อะค่ะ แล้วเป็นเงินก้อนหนึ่งด้วยนะสินะ คุณก็เลยไม่รู้ว่าจะหามาจากไหน จะทำยังไงต่อไป กำลังวิ่งเต้นในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ เอ่อ คนที่คุณจะพึ่งพาอาศัยได้เป็นคนที่ เอ่อ เคยช่วยเหลือคุณนั่นแหละ ที่เขาเคยดีกับคุณนะคะ คนนี้เขาจะ เข้ามาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคุณ ลองไปปรึกษาเขาได้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีความรู้ประมาณนั้น เขาจะแนะนำให้คุณได้ไปเจอช่องทางหรือโอกาสที่ดีนั่นเองนะคะ เรื่องงานเป็นยังไง เรื่องงานยัง อยู่ได้ไหม เรื่องงานก็ยังดีอยู่นะคะ ยังพอสามารถที่จะประคับประคองให้ผ่านพ้นไปได้ แต่ก็ไม่ได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่นัก มีเรื่องที่คุณเสียใจผิดหวัง กับเรื่องงานของคุณอยู่นะคะ การทะเลาะเบาะแว้ง การที่คนในที่ทำงานน่ะ อาจจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือกันสักเท่าไหร่นัก มีแต่คำนินทา มีแต่การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น อยากจะเอาชนะกันทำนองนั้นนะคะ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเวลาที่เราไปทำงานเนี่ยเราไม่มีความสุขเลยนะคะ หรือเวลาที่อยู่กับเพื่อน หลายๆคนอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีความสุขเช่นกัน คุณ อยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวอะไรทำนองนั้น คนเยอะก็เรื่องเยอะนะคะ การนินทากันนะคะ ก็เกิดขึ้นด้วยสำหรับชาวราศีเมถุนกับเพื่อนที่ทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นดูเหมือนกับว่าคุณอยากจะปลีกวิเวกเหลือเกิน อยากจะออกจากงาน แต่ทีเนี้ยนะคะ แม่หมอก็อยากจะให้คุณอดทนไปก่อนนะ ให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนนั่นเอง ถึงแม้ว่าจะอึดอัด ถึงแม้ว่าจะ เครียดสักแค่ไหนก็ตาม เพราะว่าช่วงเวลานี้สถานการณ์บ้านเมืองนะคะ ยังวิกฤตอยู่นั่นเอง ท่านที่มีงานอยู่ก็ขอให้ เกาะงานของคุณแน่นๆนะคะ เพราะว่าออกไปก็ไม่รู้ว่าจะมีงานรองรับหรือเปล่านั่นเองนะคะ อดทนหน่อยนะ ชาวราศีเมถุน รอให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะคะ ค่อยว่ากัน ช่วงนี้การเงินของคุณค่อนข้างจะฝืดนะคะ ระวังในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ การใช้รถใช้ถนนอะไรอย่างเงี้ยจะมี อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ้างนะคะ มากไหมมาดูซิ ไม่มากไม่มากนะคะ พอประมาณเฉียวๆประมาณนี้นะคะ เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีอยู่เหมือนกันนะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องพักผ่อนเยอะๆ นอนเยอะๆหน่อยนะ เพราะว่าคุณลักษณะเหมือนมีอาการนอนไม่หลับ ก็เลยทำให้ร่างกายของเราเพลีย พอเพลียแล้วก็จะเอ่อเหมือนกับว่าทำให้เราไม่มีแรงไปทำงาน ขาดความกระตือรือร้นอะไรทำนองนั้นนะคะ ไม่ค่อยแอคทีฟตัวเองเลยช่วงนี้นะคะ คนรอบข้างเป็นยังไงบ้าง คนรอบข้าง <laughs> ปลีกวิเวกเหลือเกินนะคะ ไม่ค่อยเข้าสังคมเลยอะ ระวังความเครียดนะคะ ระวังความเครียดด้วย คุณรู้สึกว่าเหมือนกับว่าออกแนวโรคซึมเศร้าก็มีสำหรับในบางกรณีบางท่านนะคะ อารมณ์ที่แปรปรวนง่าย เซนซิทีฟง่ายนะคะ เศร้าๆเหงาๆซึมๆ อะไรทำนองนี้แหละ ก็เลยทำให้คุณเหมือนกับว่าทุกอย่างดูท้อแท้ไปหมดเลยนะคะ เหนื่อยกับชีวิตของตัวเองมากๆเลย ทำบุญเยอะๆหน่อยนะคะ แล้วก็ปล่อยวางให้ได้มากๆ บุญเนี่ยแหละจะเข้ามาช่วยให้คุณได้มีสติ หรือว่า จากหนักให้เป็นเบาทำนองนั้น สวดมนต์ไหว้พระนะ ให้บุญกุศลเข้ามา ช่วย เยียวยาจิตใจของเราให้มีกำลังใจมีสติในการที่จะสู้ต่อไปกับชีวิตนะคะ ประมาณนี้นะ สรุปแล้วนะคะ ในเรื่องของคนโสดเนี่ยแม่หมอจะสรุปให้ฟังก็คือว่าอย่าเพิ่งไว้ใจกับคนที่เข้ามาคุย ดูนานๆดูดีๆ เพราะว่าที่แม่หมอเห็นเนี่ยเขามีเรื่องอะไรบางอย่างปิดบังคุณอยู่ จะเป็นในลักษณะที่อาจจะมีคู่แข่งมีอีกคนหนึ่งที่เขาคุยตีคู่กับเรามาก็ได้ หรือว่าเขามีแฟนอยู่ก็มีประมาณนั้นนะคะเนาะ ส่วนรักทางไกลนั่นก็ ก็ยังจะต้องดูอาการต่อไปในเดือนมกราคมเนี่ยนะคะ ไม่มีอะไรที่ชัดเจนหรือแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาติดตามว่าในเดือนหน้าเนี่ยสถานะที่ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงต่อนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไปนะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปที่แม่หมอทำนะคะ ก็กรุณากด subscribe กดไลค์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งกดกระดิ่งด้วยนะในกรณีที่แม่หมออัปเดตคลิปจะได้มีการแจ้งเตือนนั่นเอง ส่วนท่านใดสนใจที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ แม่หมอได้ให้ ไอ ดี ไลน์ ทางด้านใต้คลิปเรียบร้อยแล้วก็ แอดเข้ามาสอบถามค่าครูกันก่อนก็ได้นะคะพร้อมเมื่อไหร่เข้ามาจองคิวกันอีกครั้งนึงเข้ามาปรึกษาหารือกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นควรที่จะแก้ไขยังไงหรือแม้แต่เรื่องที่มีคนเข้ามาจีบเราเนี่ยเขาไว้ใจได้หรือเปล่าเขามีมีอะไรปิดบังเราอยู่หรือไม่ก็ได้ด้วยนะคะบางครั้งการเข้ามาปรึกษาหารือกับไพ่อาจจะช่วยให้คุณเห็นแนวทางที่จะแก้ไขหรือว่าหาทางออกได้ด้วยหรือว่าสบายใจขึ้นได้ไม่มากก็น้อยแหละนะคะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ